ครับ
มันจะมีท่อเหล็กไง
ครับ
อันนี้ในนามเอกดนตรีที่เป่าแตรโดยตรงเลย ยิ่งยาวยิ่งเสียงต่ำ
ครับ
อ๋อ
อืม
เหมือนก้านมะละกอเนี่ยเราหักครึ่งมาเป่าเสียงสูง
ครับ
ครับครับ
ถ้าเอาสุดก้านเลยเสียงต่ำมาก
ยาวๆ ครับ
เหมือนขลุ่ยเนี่ยถ้าเราปิดรูหมดเสียงต่ำสุด เปิดขึ้นมาตามลำดับเสียงก็สูงขึ้น เพราะฉะนั้น เสียงที่ต้องใช้ลมมากที่สุดเพราะมันยาว ก็คืออันนี้ มันต้องอยู่ใกล้คนเป่า
ใช่อยู่ใกล้คนเป่า
ต้องอยู่ใกล้คนเป่าเสียงใหญ่
ครับ
เสียงใหญ่สุด
อืม
นะ อยู่ใกล้คนเป่าแต่มันจะมีเสียงหนึ่ง
ต่อมาก็
ใกล้คนเป่าเหมือนกันแต่ที่เสียงสูงมาก เนี่ยมันเป็นอัศจรรย์ว่าทำไมถึงเสียงสูง ฝรั่งมาดูก็งงว่าเออของกูถ้าเสียงสูงมันสั้นนิดเดียวนี่หว่า แต่อันนี้ยาวเท่ากัน ปรากฏว่าตรงที่ลมมันจะออกรูแพรมันอ่ะมันอยู่ใกล้ๆกัน อยู่แถวๆนี้
ครับ
แต่พวกนี้รูที่ลมมันจะออกมันดูอยู่สูง
อืม
เพราะฉะนั้นมาในปั๊บลมมันก็ออกปั๊บนี่ใกล้ๆนี่
มันยาวแต่มันมาดัง
มันก็เลยกลายเป็นเสียงสูงอีก
ดังอยู่ใกล้
มีมีอีกคำถามหนึ่งครับ
อ่า เห็นไหมตรงนี้
มีอีกคำถามหนึ่งครับท่านประธาน
กำลังกำลังเป่าค่ะอยู่
ตรงนี้ต่ำ
เรามาส่งที่นี่เลยลูก
ทำไมแคนเขาถึง ไอ้ลูกเขาทำไมไอ้ ไอ้ไอ้โดรามีทำไมไม่ตรงตรงกันไปเรียงอย่างนี้เลยมันเป็นเพราะอะไรครับ
เอออันนี้มีคนถามบ่อยมีคนถามบ่อยว่า
เขาถามบ่อย ครับ ครับครับ
อาจารย์ประมวลครูแคนลูกศิษย์ได้แชมป์ประเทศไทยมาหลายสมัยหลายยุค ตอบที
โน้ตโน้ตทำไมมันไม่ตรง
เออ ทำไมไม่ไม่ตรงกัน
ครับครับ
มันตรงกันไม่ได้
อือฮึ
มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ ถามว่าเวลาคุณเดินคุณแกว่งแขนพร้อมกันไหมเอาอย่างนี้
ครับ
มีไหมเดินเอาแขนไปพร้อมกัน
คนละขาครับครับครับ
ไม่มี
ไม่มีแต่ไปแบบนี้
ไม่มีค่ะ
สลับกันครับครับ
ใช่ไหมสลับกัน